สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้จะทำเมนูแกงปลานิลใส่บวบหอม ใส่ผักชีลาว ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้าน การทำก็ง่ายๆ มารับชมกันเลยค่ะ
แกงปลานิลใส่บวบหอมผักชีลาว แซ่บแบบบ้านๆ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ปลานิลหั่นเป็นชิ้น ต้นหอมผักชีลาว บวบหอม ตะไคร้หอมแดงพริก ปลาร้ารสดี เกลือผงนัว ตำเครื่องแกงค่ะ ตะไคร้พริก ใส่หอมแดงลงไปโขลกร่วม ตำพอหยาบๆ ก็จะได้เครื่องแกง ตั้งหม้อ น้ำเดือดใส่เครื่องแกงลงไป จากนั้นใส่น้ำปลาร้า ใส่เกลือ ใส่รสดี ใส่ผงนัว ทิ้งให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดใส่ปลา ตอนนี้จะไม่คนนะคะ ทิ้งให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่บวบหอม ทิ้งให้บวบหอมสุกโดยไม่ต้องคน ใส่ต้นหอมลงไป เกลี่ยเบาๆ แล้วก็คนเบาๆ ไม่ให้โดนเนื้อปลานะคะ ใส่ผักชีลาว เกลี่ยเบาๆอีกครั้ง ตอนนี้ก็จะเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ หอมผักชีลาวนะคะ ทิ้งให้เดือดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จ ปิดเตา ตักเสิร์ฟร้อนๆค่ะ แกงปลานิลใส่บวบหอมผักชีลาว ตักทานร้อนๆ แซ่บหลายๆค่ะ กินกับข้าวเหนียว สดร้อนๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ